สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Hok อีกครั้ง หากไม่อยากพลาดเหตุการณ์ภัยพิบัติรอบโลก เรียนเชิญทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งรอเลยค่ะ วันนี้วันที่ 13 เมษายน พ.ศ. 2568 เวลา 9:24 น.กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยา ได้รายงานเกิดแผ่นดินไหวบนบก ขนาด 5.9 ลึก 10 กิโลเมตร บริเวณประเทศเมียนมา ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ห่างออกไปราว 271 กิโลเมตร เบื้องต้นได้รับรายงานความรู้สึกสั่นไหวบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดเชียงราย ไม่มีรายงานความเสียหาย ขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ วันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2568 หลายมณฑลในประเทศจีนต้องเผชิญกับพายุลมรุนแรงมากกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งเหอเป่ย หูเป่ย และเหอหนาน ลมพายุยังคงโหมกระหน่ำอย่างต่อเนื่อง พัดพาเอาสิ่งของต่างๆ ปลิวคว้างกลางอากาศ ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่บิดงอไม่เป็นรูป หลังคาอาคารปลิวว่อนราวปุยนุ่น ผู้คนแทบจะทรงตัวไม่อยู่ ต้องหาที่ยึดเกาะไม่ให้ปลิวไปตามแรงลม เสียงลมพายุคำรามก้องกังวาน ราวกับสัตว์ร้ายที่กำลังบ้าคลั่ง กรอบกับเสียงดังโครมครามของสิ่งของที่ถูกพัดกระจัดกระจาย ธรรมชาติได้แสดงพลังอำนาจอันน่าเกรงขามออกมาอย่างเต็มที่ สร้างความตื่นตระหนกและความกังวลให้กับทุกชีวิตที่ต้องเผชิญกับพายุลมรุนแรงในครั้งนี้ เที่ยวบินนับพันเที่ยวบินต้องถูกยกเลิก พืชผลทางการเกษตรเสียหายอย่างหนัก จนเจ้าของต้องร้องไห้ ฟาร์มไก่ได้รับความเสียหายจากลูกเห็บ ต้นไม้ใหญ่กว่าพันต้นโค่นล้มระเนระนาด สร้างความสูญเสียเป็นบริเวณกว้าง
现在借的钱换的塑料布。
你们看一下后续啊，刚才一个大风直接把这个窗户给刮掉了。来，郑州的啊，现在。
这个大树都砸到外头的半了。
早上一起来，一睁开眼，车都变成这样了。是你，你咋处理吧？
这个上面
洗手也在下面了，这么大个，顶在上面掉下来，
这太夸张了。 <laughs> 怎么长这石
<laughs> 我的天哪！我靠！这他妈！
我操！我操！
我操！
你们可以看一下，这些是谁的车，连续砸了好几辆啊！一定要注意哈，这个一定要赶快来认领一下你的车。
10来级的风，这今天早上一起来，我的车子都变成这样了，真是啊，没办法说。你们说这个车现在砸成这个样，还有没有修的价值？这咋修？我的天！看看这玻璃。
房子掀掉了，房顶掀掉了，这风太大了。
我去，我去，我掉到了下面去了。
呜呜，风大哦！
我操！这啥？
这才是武汉，这才是武汉的公交车。
大哥。
Arcs.
哎，你看风大不大？我这天明一看，房顶没有了，哎，刮跑了，找不着了，刮哪去了？
这么大的冰雹！
我的天，这个树这么大个树就都断了，哦吼！
不知道咋处理，好多车都
把没有了。
ที่เขตปกครองตนเองซินเจียง ปรากฏพายุทรายขนาดมหึมา บดบังแสงอาทิตย์จนมืดมิดราวกับเวลากลางคืน กลืนกินทุกสิ่งที่ขวางหน้า เมืองเต็มไปด้วยฝุ่นทรายที่แสบตาและทำให้หายใจลำบาก ส่วนที่มณฑลกวางตุ้ง เกิดเมฆฝนดำทะมึนเป็นแนวยาวกว่า1,000 กิโลเมตร เมฆได้ก่อตัวรวมกันราวกับกองทัพที่กำลังรวมพล กลายเป็นผืนเมฆหนาทึบ สีดำทะมึนได้ปกคลุมไปทั่วขอบฟ้า ความมืดมิดค่อยๆคลืบคลานเข้าปกคลุม ก่อนพายุใหญ่จะมาเยือน ส่วนที่ทวีปยุโรป เกิดฝนตกหนักอย่างไม่ลืมหูลืมตา บนเกาะลันซาโรเต้ของประเทศสเปน ถนนหนทางกลายสภาพเป็นแม่น้ำขนาดย่อม ภัยพิบัติทางธรรมชาติได้มาเยือนอย่างรวดเร็วและรุนแรง เกินกว่าที่ใครหลายคนจะตั้งตัวทัน การเตรียมพร้อมรับมือและมีสติเมื่อเผชิญกับภัยธรรมชาติจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง โปรดกดติดตามช่อง Hok เพื่อรู้เท่าทันสถานการณ์รอบโลก
Siempre dice el trabajador, no dejen el coche ahí.
En el barrio.
Esto es impresionante. Miren el agua corriendo.
ช่วงนี้เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แล้ว ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัยในสิ่งที่ปรารถนา ปลอดภัยทุกการเดินทาง มีความสุขมากๆ สุขภาพจิตสดใส สุขภาพกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับท่านผู้ชมอีกครั้ง เรียนเชิญทุกท่านกดติดตามและสนับสนุนช่องผ่าน QR Code ได้เลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ